เจริญสุขเจริญพรญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลายไปกันต่อในเรื่องของ มงคลที่สิบแปด ในมงคลชีวิตสามสิบแปดประการฉบับทางก้าวหน้า เรื่อง ทำงานไม่มีโทษ โรงงานที่ดีมีประสิทธิภาพไม่ใช่เพียงเพราะผลิตผลงานได้มากเท่านั้นโยม แต่จะต้องผลิตผลงานที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์ด้วย เช่นกัน คนเราจะเจริญก้าวหน้าทำประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นได้ไม่ใช่เพียงเพราะทำงานได้มากเท่านั้นแต่จะต้อง เลือกทำเฉพาะงานที่ไม่มีโทษด้วย เห็นไหม งานไม่มีโทษคืออะไรโยมงานไม่มีโทษหมายถึงงานที่ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่เบียดเบียนใคร แต่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและผู้อื่น ความสามารถในการทำงานของคนมีอยู่สองระดับ คือ ขั้นทำได้กับขั้นทำไม่ได้ ทำได้หมายถึงอะไรทำได้ก็หมายถึงการทำงาน สักแต่ ให้เสร็จเสร็จไป จะเกิดประโยชน์หรือ ไม่เพียงใดไม่ไม่ไม่ได้คำนึงถึง ทำดี หมายถึงอะไรทำดีก็หมายถึงการเป็นผู้คิดให้รอบคอบถึงผลได้ผลเสียทุกแง่มุม นะ แล้วจึงเลือกทำเฉพาะแต่ที่เป็นประโยชน์จริงๆสิ่งใดที่ไม่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเพียงพอก็ไม่ไม่ทำสิ่งนั้น พูดสั้นๆก็คือ ถ้าทำต้อง ต้องให้ดีอ่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ดีต้องไม่ทำนะถ้าทำก็ต้องทำให้ดีถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องทำประมาณนี้ กล่าวอีกในยะหนึ่งก็คือทำได้ หมายถึงทำสิ่งต่างๆได้ตามที่ตนอยากได้อยากทำเช่นค้าขายหาผลประโยชน์เข้าด้วยตัวเองเข้าตัวอ่าเข้าผลประโยชน์เข้าตัวเป็น โดยไม่เลือกสิ่งของที่ ค้าอาจขายสิ่งที่ไม่ควรขาย อย่างพวกเหล้าบุหรี่ยาบ้าเป็นต้นก็ได้หรืออยากได้ยศอยากได้ตำแหน่ง ก็มุ่งมั่นช่วงชิงเอาให้ได้ ผิดถูกชั่วดีอย่างไรไม่ได้คำนึง การทำได้จึงเป็นเพียงคุณสมบัติ ขั้นต้นของคนทำงานเท่านั้น ถ้าจะให้ดีจริงแล้วต้องถึงขั้นทำดีคนทำดีนั้นมีคุณสมบัติในตัวถึงสองอย่างอยู่ คือนอกจากจะทำได้แล้วเนี่ย ยังสามารถเลือก ไม่ทำก็ได้ สิ่งที่ทำได้แล้วเราสามารถที่จะเลือกไม่ทำก็ได้ ถ้าเห็นว่า ทำแล้วจะไม่ดีอย่างนี้ จะจริงแท้นะจึงจะจริงแท้ อาจจะเปรียบได้ว่า คนทำงานขั้น ขั้นทำได้เนี่ยก็เหมือนกับเด็กทารกที่เพิ่งรู้จักกิน ทำแต่เป็นทำแต่เพียงหยิบอะไรใส่ปาก แล้วก็กลืนลงท้องไปกิน กินขั้นนี้เรียกว่ากินได้ ยังไม่ใช่คนยังไม่ใช่คนกินเป็นนะ ยังไม่มีความดีพิเศษอะไรนะถ้าพี่เลี้ยง เผลออาจหยิบสิ่งที่เป็นพิษใส่เข้าปากแล้วก็กลืนลงท้อง ให้ผู้ใหญ่ต้องเดือดร้อนวิ่งหาหมอก็ได้ แต่คนกินเป็นเนี่ยจะต้องรู้จักเลือกของกินเห็นว่าควรกินจึงกิน ถ้าไม่ควรกินก็ไม่กิน เห็นว่าควรกินจึงกินถ้าไม่ควรกินก็ไม่กิน เช่นเดียวกัน นักทำงานที่เก่งแท้ต้อง ถึงขั้นทำดีคือไม่ใช่สักแต่ว่าทำงานได้แต่ต้องเห็นว่างานที่จะทำเป็นงานที่ดีควรทำจึงลงมือทำเห็นไหม วิธีพิจารณา งานว่ามีโทษหรือไม่ ในการพิจารณางานที่ทำว่าเป็นงานมีโทษหรือไม่ต้องไม่ถือเอาคำติชมของคนพาลมาเป็นอารมณ์นะ เพราะคนพาลนั้นเป็นคน มีใจขุ่นมัวเป็นปกติ มีวินิจฉัยเสีย ความคิดความผิดเพี้ยนไปหมดสิ่งใดที่ถูกก็เห็นเป็นผิด ที่ผิดกลับเห็นเป็นถูกใช่ไหม หรือเรื่องที่คนพาลก็ เห็นเป็นเรื่องที่ชั่วแต่เรื่องที่ชั่วกลับ เห็นเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ ถือเป็นประทัดฐานไม่ได้ ส่วนบัณฑิตนั้นเป็นคนมีความคิดเห็นถูกต้องรู้จักผิดชอบชั่วดีรู้จักบาปบุญคุณโทษทั้งเป็นคนมีศีลมีสัตย์ คนประเภทนี้ใจกับปากตรงกันนะ เราจึงควรรับฟังคำติชมของบัณฑิตด้วยความเคารพ หลักที่บัณฑิตใช้พิจารณาว่า งานมีโทษหรือไม่นั้นมีอยู่สี่ประการด้วยกัน แบ่งเป็นหลักฐานโลกสองประการ แบ่งเป็นหลักฐานทางโลกนะก็มีสองประการนะโยม และหลักหลักหลักทางธรรมก็มีสองประการ องค์ประกอบ ของงานไม่มีโทษ งานไม่มีโทษจะต้องมีองค์ประกอบสี่ประการ คืออะไรบ้างดังนี้นะหนึ่งไม่ผิดกฎหมายสองไม่ผิดประเพณีสามไม่ผิดศีลสี่ไม่ผิดธรรม เห็นไหม อย่างข้อที่หนึ่งไม่ผิดกฎหมายคืออะไรไม่ผิดกฎหมายก็คือกฎหมายเป็นระเบียบ ข้อบังคับ ซึ่งทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม การทำผิดกฎหมายทุกอย่างจัดเป็น งานมีโทษทั้งสิ้น แม้บางอย่างจะไม่ผิดศีลธรรมข้อใดเลย เช่นการปลูกบ้านในเขตเทศบาลต้องขออนุญาตตามเทศบัญญัติ ถ้าไม่ขอผิด การทำอย่างนี้ ดูเผินๆทางธรรมเหมือนไม่ผิดเพราะ ปลูกในที่ของเราเอง และด้วยเงินทองของเราแต่การ กระทำดังกล่าวก็เป็นงานมีโทษ คือมีตำหนิ และโปรดทราบด้วยว่าเมื่อใครทำงานมีโทษก็ย่อมผิดหลักธรรมอยู่นั่นเองอย่างน้อยก็ผิดมงคล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ได้ทรงสั่งสอนเป็น หนักหนา ทั้งพระทั้งชาวบ้านให้ให้ให้ ให้ให้เคารพต่อกฎหมายบ้านเมืองโดยเคร่งครัด ไม่เคยปรากฏในที่ใดเลยว่าพระบรมศาสดาของเราสอน พุทธศาสนิกชนให้ แข็งข้อต่อกฎหมายแม้จะเอาการประพฤติธรรมหรือความเป็น พระเป็นสงฆ์เป็นข้ออ้าง และทำการ ดื้อ แพ่งก็หาชอบด้วยพุทธประสงค์ไม่ ทางนี้แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาต้องการให้ศาสนิกชนเป็นคนรักสงบและให้ เคารพในกฎหมาย ชาวพุทธต้องไม่ทำตัวดื้อแพ่ง ต่อกฎหมายบ้านเมืองไม่ว่าในกรณีใดๆ ถ้าเราพิจารณาในแง่มงคลแล้วจะเห็นได้ชัดว่าการทำผิดกฎหมายนั้นเป็นอัปมงคลแน่ เพราะเป็นการสร้างความผิด คล้องคอตัวเอง ใช่ไหม ข้อที่สองก็คือไม่ผิดประเพณี ประเพณีหมายถึงอะไรโยมหมายถึงจารีตขนบธรรมเนียม ของมหาชนในถิ่นหนึ่งหนึ่งหรือสังคมหนึ่ง ซึ่งแตกต่างกันมากบ้างน้อย มากบ้างน้อยบ้าง แต่เมื่อคนทั้งหลายเขาถือกันเป็น ส่วนมากและนิยมว่าดีก็กลายเป็นกฎของสังคมใครทำผิดประเพณีถือว่าผิด ต่อมหาชนใช่ไหม เช่นประเพณีแต่งงานประเพณีต้อนรับแขกประเพณีรับประทานอาหารประเพณีทำความเคารพผู้ใหญ่ หรืออะไรต่ออะไรเป็นต้น ซึ่งแตกต่างกันไปแต่ในละท้องที่จึงต้องศึกษาให้ดี เราชาวพุทธเมื่อจะเข้าไปสู่ชุมชนใดก็ ต้องถามไทย ดูก่อนว่าเขามีประประเพณีอย่างไรบ้าง อะไรที่จะ อะไรที่พอจะโอนอ่อนผ่อนตามได้ก็ ทำตามเขา แต่ถ้าเห็นว่าทำไปแล้วจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวเราเสียหายแก่ ภูมิธรรมและศักดิ์ศรีของชาวพุทธก็ควรงดเสียอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่นประเพณีไม่ให้เกียรติแก่ผู้สูงอายุ ดูถูกผู้หญิง ของคนบางเหล่าประเพณี ถือฤกษ์ยามจนแทบไม่มีโอกาสทำมาหากิน ประเพณี ห้ามถ่ายอุจจาระปัสสาวะซ้ำที่ของชาวอินเดีย บางกลุ่มจนกระทั่งไม่สามารถทำส้วมใช้ได้ ข้อที่สามคือไม่ผิดศีล ศีลเป็นพื้นฐานของอะไรโยมของการทำความดีทุกอย่าง คนบางคนไม่รู้ว่าศีลคืออะไรนะ แม้ในไตรสิกขาซึ่งถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่กล่าวไว้ว่า ศีลเป็นพื้นฐานของสมาธิ สมาธิ ทำให้เกิดอะไรเกิดปัญญา ปัญญาเป็นเครื่องอะไรเป็นเครื่องบรรลุ นิพพานนะมันจะไล่ไปตามลำดับ ดังนั้นผู้ที่ คิดจะสร้างความดีโดย ไม่นำพาในการรักษาศีลเลยเนี่ยจึงเป็นการคิดสร้างวิมานในอากาศเราชาวพุทธทั้งหลายควรพิจารณาทุกครั้งก่อนทำงาน งานที่เราจะทำนั้นขาดต่อศีลห้าหรือไม่ ถ้าผิดศีลก็ไม่ควรให้งดเว้นจากการล่วงละเมิดศีล และงดเว้นจากการสนับสนุนผู้อ้างตัวว่าเป็นผู้วิเศษ แต่ไม่มีศีลด้วยเช่นกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเธอพึงพิจารณาเนืองๆว่า ตัวเราเองตำหนิตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ เธอพึงพิจารณาเนืองๆว่าผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ ในยะ ในอภินหะปัจเวก คณธรรมสูตรอังคุตตรนิกายทัศกนิบาต เล่มที่ยี่สิบสี่ ข้อที่สี่ก็คือ ไม่ผิดธรรม ธรรมคือความถูกความดี ในการปฏิบัติงานทุกครั้งต้องคำนึงถึงข้อธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ให้ถี่ถ้วน เพราะงานบางอย่างแม้จะไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีไม่ผิดศีล ไม่อาจผิดหลักธรรมได้ อาดังเช่นการผูกโกรธคิดพยาบาท ผิดหลักกุศล กรรมบท การเกียจคร้านผิดหลักอิทธิบาท การเป็นนักเลงการพนันเจ้าชู้ผิดหลักการ ละอบายมุข ดังนั้นเมื่อเราทำงานไม่ว่าจะเป็นงานทางกายทางวาจาหรือทางใจก็ตาม เราต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายประเพณีศีลและธรรมจึงจะได้ ชื่อว่าเป็นคนทำงานไม่มีโทษ คนบางคนมีปัญหาว่าใจ ก็ต้องการทำงานไม่มีโทษแต่ทำงานครั้งใดกว่าจะรู้ว่างานที่ ตัวทำเป็นงานมีโทษเนี่ย ก็สายไปแต่แล้ว ทำไปแล้ว จึงมีปัญหาว่าทำอย่างไรเราจะเป็นคน ที่รู้ก่อนทำ วิธีรู้ก่อนทำคือทำอะไรโยมทางพระพุทธศาสนาสอนเรื่องการทำงานไว้ว่า นิสมะ กรณัง ไสโย คือใครควรดูก่อนแล้วจึงลงมือทำดีกว่า นักทำงานสมัยนี้ก็ มีคติว่า อย่าดมก่อนเห็นอย่า อย่าเซ็นก่อนอ่าน ซึ่งก็เป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมนั่นเองโยม แต่การทำงานแบบนี้คนหนุ่มสาวมักจะไม่ค่อยชอบเพราะใจร้อนเวลาเสนองานให้ผู้ใหญ่ พอท่านบอกว่าขอให้คิดดูก่อน เด็กก็มักจะขัดใจ หาว่าคนแก่ขี้ขลาดทำอะไรไม่เด็ดขาด ความจริงไม่ใช่เรื่องกล้าหรือขลาด แต่เป็นเรื่องการใช้ความคิดนะ ท่านต้องการรู้ก่อนทำไม่ใช่ ทำก่อนรู้ แล้วทำอย่างไร นะ ทำอย่างไร จึงจะรู้ก่อนทำ ข้อสำคัญคือต้องทำใจเราให้คลายความอวดดื้อถือทิฏฐิมานะ ต้องยอมรับว่าเรา ไม่ใช่คนเก่งที่สุดเราไม่ใช่ คนฉลาดที่สุดยังมีผู้ที่เกิดก่อนเรารู้เห็นมามามากกว่าเรา ใครลดความลำพองลงเสียได้ดังนี้คนนั้นจะมีหวังเป็นคน รู้ก่อนทำ ถ้าปรับปรุงตัวอย่างนี้ไม่ได้ก็ไม่มีหวัง จะต้องเป็นคนทำก่อนรู้อยู่ร่ำไป สอบตกแล้วก็จึงรู้ว่าอ่าเจ เจโรงเรียนไม่ดี นะ ตับแข็งแล้วจึงจึงจึงรู้ว่า กินเหล้ามากไป หมดตัวแล้วจึงรู้ว่าไม่ควรเล่นการพนัน หนักเข้าก็ต้องเข้าคุกแล้วจึงรู้ว่าบ้านเมืองมีคือมีแปรกรรมแท้ๆนะ ประเภทของงานไม่มีโทษนะ งานที่เราทำนั้นแบ่งได้เป็นสองประการคือ หนึ่งงานที่ทำเพื่อประโยชน์ตนเองสองงานที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ผู้ที่ทำงานไม่มีโทษก็หมายถึงผู้ที่ทำงานทั้งสองประ ประการนี้อย่างถูกต้อง และสมบูรณ์ตามองค์ประกอบทั้งสี่ประการ ดังได้กล่าวมาแล้ว งานที่ทำเพื่อประโยชน์ตนเอง คือการทำมาหาเลี้ยงชีพต่างๆเช่น ทำนาทำสวนค้าขายเป็นครูเป็นช่างไม้ช่างยนต์อะไรก็อะไรเป็นต้นอ่ะ ซึ่งในในในเรื่องการประกอบอาชีพนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อาชีพต้องห้ามต่อไปนี้พุทธศาสนิกชนไม่ควรทำได้แก่อาชีพอะไรบ้าง หนึ่ง การค้าอาวุธสองการค้ามนุษย์สามการค้ายาพิษสี่การค้ายาเสพติด ห้าการค้า การค้าขายสัตว์เพื่อนำไปฆ่า ใครก็ตามที่ประกอบอาชีพห้าประการ ข้างต้นนี้โยม ได้ชื่อว่าทำงานมีโทษ และก่อให้เกิดโทษแก่ตนเองมากมายสุดประมาณ แม้จะร่ำรวยเร็วก็ไม่คุ้มกับบาปกรรมที่ก่อไว้ พุทธเจ้าท่านบอกนะ งานที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมคืองานยังไงโยมก็คือ การทำงาน สังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือคนข้างเคียงได้ช่วยเหลืองานที่เป็น ประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม เช่นสร้างสะพานทำถนนสร้างศาลาที่พัก อาศัยข้างทางอะไรต่ออะไร เป็นต้น ข้อเตือนใจ นักทำงานเพื่อส่วนรวม ในการทำงานไม่อ่าไม่ในการทำงานให้ให้ทำ เต็มที่เต็มกำลัง แต่จะทำจน ล้นมือนะ และก่อนจะทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นเราจะต้องฝึกฝนตัวเราเองให้ดีก่อนฝึกแก้ นิสัยที่ไม่ดีอ่ะนิสัยที่ไม่ดีไม่ดีอ่ะในตัวด้วยการประพฤติธรรมดังมงคลที่สิบหกที่ผ่านมาแล้วนะ เพื่อป้องกันอะไรโยมเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกระทั่งกับผู้อื่นเวลาทำงาน และเพื่อให้ สามารถควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามเป้าหมายว่า เพื่อสังคมจริงๆ ไม่ใช่เพื่อที่ชื่อเสียงเพื่อความมีหน้ามีตาของเราเองและให้รับรู้ว่าการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นแท้จริงผู้ที่ได้รับประโยชน์มาก ที่สุดก็คือตัวเราเอง คือได้ทั้งบุญทั้งกุศลและอุปนิสัยที่ ดีติดตัวไปเบื้องหน้าและก็เป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่ตัวเองก็อีกด้วย ส่วนประโยชน์ที่ผู้อื่นจะได้รับถือเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้น ถ้าคิดได้อย่างนี้จะ ทำให้ใจสบายมีกำลังใจในการทำงานและไม่คิดทวงบุญทวงคุณเอากับใคร นอกจากนั้น ผู้ที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมจะต้อง หัดรักษาศีลแปดรักษาอุโบสถศีล เพื่อเป็นการฝึกควบคุมอารมณ์ให้ดี เพราะการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นจะต้องคลุกคลีกับคนจำนวนมาก มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่ง เกินเลย หรือว่าเกิดเลยกันได้ง่าย ทำให้เดือดร้อนในภายหลังทั้งทั้งที่ทำด้วยความหวังดี ตนเองก็มี กรรมติดตัวไปแล้วก็ก่อนที่จะทำงานเพื่อสังคมให้ปรับปรุงสภาพ ในครอบครัวของตนให้ดีต้องมีเวลาให้ ลูกให้ครอบครัวให้พ่อครอบครัวจะได้มั่นคงเป็นสุขส่งผลให้เราทำงานได้เต็มที่โดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะ ตัวอย่างการทำงานไม่มีโทษ หนึ่ง การรักษาอุโบสถศีล สอง การทำงานช่วยเหลือกัน ในทางที่ชอบ สาม การสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเช่นวัดเจดีย์ สี่ การปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงา แก่คนที่เดินทาง ห้า การสร้างสะพานเพื่อให้คนสัญจรไปมาได้สะดวก หก การสร้างประปาสร้างแหล่งน้ำเพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำสะดวก เจ็ด การตั้งน้ำดื่มน้ำใช้ไว้เพื่อให้ คนได้ใช้สะดวกสบาย แปด การให้ที่อยู่อาศัยแก่บุคคล เก้า การตั้งอยู่ในบุญกุศล หรือตั้งอยู่ในบุญกิริยาวัตถุสิบประการ สิบ การถึงพร้อมด้วยศีลและการเจริญสมาธิภาวนา ต่อไปเรามาฟังในเรื่องของอานิสงส์การทำงานไม่มีโทษ คนทำงานไม่มีโทษนั้นได้กับเสียเป็นเงาตามตัวยิ่งได้งานมากก็ทุกข์ใจมาก เข้าทำนองอิ่มท้องแต่พร่องทางใจ ยิ่งรวยได้ทรัพย์มากเท่าไหร่โอกาสที่จะเสียคนก็มากเท่านั้น ยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ คุณความดีในในตัว ลดลงทุกทีส่วนคนที่ ทำงานไม่มีโทษนั้นจะก้าวหน้าไปสู่ความสุข แท้และความเจริญแท้ถึงแม้จะ ไม่รวยทรัพย์แต่ก็ รวยความดี คนทำงานไม่มีโทษนั้นจะหลับก็เป็นสุขจะตื่นก็เป็นสุขไม่อายใครไม่ต้อง หวาดระแวง ใครเพราะงานที่ทำเป็นประโยชน์แก่โลกล้วนๆไม่มีโทษเข้ามาเข้าไปเจือเจือปนเจือปนเลย ชื่อว่าได้ทดแทนบุญคุณของโลกที่อาศัยเกิดมา เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วจะก็จะ ได้สันติสุขเป็นเครื่องตอบแทนไปชั่วกาลนาน สรุปสุดท้ายก็บอกว่ายศย่อมเจริญแก่ผู้มีความหมั่น มีสติมีการงานสะอาด ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ สำรวมแล้วเป็นอยู่โดยธรรมไม่ประมาทนี่ สำหรับคลิปนี้ก็มงคลนี้ก็ให้คติแค่นี้ ก็ขอเจริญพรอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอเจริญพรขอบคุณ